สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่มีพลังงานดึงดูดเข้ามารับชม ทุกคนนะครับสำหรับวันนี้หัวข้อคลิปนะครับ เนื้อคู่ ของคุณนั้นเกิดหรือยังนะครับ หรือว่า twin flame ของคุณนั้นเป็นอย่างไร วันนี้ขออนุญาตใช้ไพ่แสงสุขนะครับในการ ดูดวงหรือว่าในการ ทำนาย ครับผม ก็ เริ่มเลยเนาะ ขอขอบคุณทุกๆการสนับสนุนนะครับ การเข้ามารับชมการ คอมเมนต์ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ก็ ค่อยๆ เติบโตค่อยๆเดินทางไปนะครับผมสำหรับช่อง Taurus Tarot ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเจ้าชะตา ผู้ที่มีพลังงานเข้ามารับชมวันนี้ ขออนุญาตเปิดดวงชะตานะครับ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นำทางเราไกด์เรานะครับ ให้เราเข้าใจความหมายตรงตามที่ จักรวาลหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการจะสื่อสารกับ ผู้ที่เข้ามารับชมวันนี้ด้วยนะครับสำหรับหัวข้อเนื้อคู่ของคุณนั้นเกิดหรือยังนะครับ เนื้อคู่เกิดหรือยัง สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปของคนโสดนะครับ คลิปคนโสด หรืออาจจะเป็นว่า twin flame ของคุณนั้นเป็นอย่างไรเป็นเช่นไร เนาะสำหรับคนที่มีคู่แล้วก็คือเนื้อคู่ของคุณ เขาคิดยังไงนะครับ ไม่เอา เอาอย่างเดียวดีกว่าสำหรับคลิปคนโสดดีกว่า คนโสด เนื้อคู่เกิดหรือยัง เกิดทันเราไหมนะมา เริ่มเลยก่อนอื่นขออนุญาตเช็คพลังงานของเจ้าของคลิปนะครับ พลังงาน อ๋อ เป็น สาย support หมายถึงว่า เราจะเป็นคนเจ้าของคลิป วันนี้เป็นคนที่อุ้มชู ยกพยุงถึงแม้ว่า จะยังเป็นเด็กมีแรงน้อยกำลังน้อยแต่ก็ยินดีที่จะแบกอีกคนหนึ่ง ยินดีที่จะอุ้มอีกคนหนึ่งเพื่อที่จะไปด้วยกัน เพื่อที่จะได้อยู่ด้วยกัน ถึงแม้ว่า กำลังจะน้อย แต่ก็ยินดี อันนี้คือพลังงานของเจ้าของคลิปนะครับมีน้อยแต่ก็ให้หมด ทั้งหมดที่ให้คือ ทั้งหมดที่มี ตามเต็มกำลัง ดูแลกันตามกำลัง นะครับ ถ้าได้รักแล้วจะ หมกมุ่นจะลุ่มหลงจะเมามัวคือแบบจะเป็นคนคลั่งรัก เป็นพลังงานของความคลั่งรักความแบบ เรื่องอื่นไม่เรื่องใดๆนั้นไม่สำคัญไปกว่าเรื่องนี้ใครก็ไม่สำคัญไปกว่า คนคนนั้นเนื้อคู่ของเราอะไรอย่างนี้หรือคนที่เรารัก ไม่มี อะไรที่ สำคัญไปกว่านี้ เพราะว่าเรา <laughs> เต็มที่นะครับ พลังงานของความสบายใจ ถึงแม้ว่าจะคลั่งรัก ถึงแม้ว่าจะคลั่งรัก ถึงแม้ว่าจะรักมาก หมกมุ่นนะครับ แต่ก็มีพื้นที่ว่างให้เขาได้ผ่อนคลายสบายใจ หมายความว่า เจ้าของคลิปจะไม่ไปผูกมัด ถึงแม้ว่าจะรักมากแต่ก็เป็นห่วงอยู่ในข้างใน จะไม่ไปผูกมัด ไม่ ไปบังคับ หรือไม่ก็มีแต่ความรู้สึกอยากพาไปนู่น อยากพาไปนี่ พร้อมจะแบ่งปัน เป็นพลังงานของคนที่เป็นผู้ให้นะครับ เป็นผู้ให้ ขอให้ แล้วก็ดูแลซ่อมบำรุง หมายถึงว่า คืออุ้มชู หมกมุ่น สบายใจ แบ่งปัน ดูแล ก็เจ้าของคลิปก็คือคุณสมบัติครบพร้อมนะ ผมว่า ครบพร้อม แต่กำลังอาจจะยังน้อยอยู่ หมายถึงว่ากำลังน้อย อาจจะ support หรือดูแลเขาได้ไม่เท่ากับที่เขาต้องการ ไม่เท่ากับที่เขาคาดหวัง ก็เลยสำหรับคนโสดนะครับ ถ้าเป็นคนโสด เราอาจจะยังมีกำลังไม่พอ ถ้าเกิดเจอกันเร็ว เจอคนที่ใช่ในเวลาที่ไม่ใช่มันน่าเสียดาย เจอคนที่ดีในวันที่เราดีไม่พอมันน่าเสียดาย เป็นไปได้ว่าจักรวาลอาจจะ รอให้เราครบพร้อมกว่านี้ก่อน รอให้เรา พร้อมจะรักษาเขาไว้ก่อนถึงจะให้เจอ นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ มีคู่แล้วได้เจอกันแล้ว นะฮะ ก็ สำหรับคนที่ได้เจอกันแล้วมีคู่แล้ว เราอาจจะดูแลเขาได้ไม่เหมือนกับที่เขาคาดหวัง อาจจะ ยังไม่เขาความในความรู้สึกของเขาเราอาจจะยังไม่ ครบพร้อมยังไม่เต็มที่หรือว่าอาจจะแสดงออกน้อยไปหน่อย ก็เลยทำให้ อาจจะคิดได้เป็นอื่น นะครับ น่าจะประมาณนี้ คุณสมบัติครบ ให้ดูแลซ่อมแซม ซ่อมดูแลคือแบบหมั่นเติมรักหมั่น มีเวลาก็อยากเจออยากจะใช้เวลาอยู่ร่วมด้วย นะฮะ โอเค แล้วเนื้อคู่ของ คุณนั้น เป็นอย่างไรในตอนนี้ เกิดแล้วหรือยัง ขอให้ไพ่แนะนำ สำหรับคนโสด วะ เกิดแล้ว หรือยัง เทียนดับ เทียนดับ <laughs> เทียนดับมันน่ากลัวจัง อาจจะ ดับ เทียนดับ เทียนดับจะเหมือนไพ่เดท แต่ไม่มีใครตายจากไพ่เดท ก็คืออาจจะตายจากตัวตนเก่า ก็คือเข้าสู่กระบวนการตื่นรู้นะฮะ เราจะได้เจอกับเขา เมื่อเขานั้น พร้อมเหมือนกัน เมื่อเขาเข้าสู่กระบวนการตื่นรู้ หรือเขา อาจจะ ในวันที่เขาคิดได้นะ ในวันที่เขาตื่นรู้ ตื่นรู้มันก็คือการตระหนักรู้ การตระหนักรู้อาจจะ มีการแบบ ในวันที่เขาโกรธเราหนักหนา ในวันที่เขาโกรธเราหนักหนาไม่สามารถให้อภัยได้ เมื่อถึงวันที่เขายกระดับ ทางจิตวิญญาณ ยกระดับทางความคิดเนี่ย เขาก็จะ รำลึกได้ว่า สิ่งที่ทำไปนั้น ติดอยู่ในกรงขังความคิด คิดไม่ตก ซึ่งกรงนี้ก็ไม่ใช่ว่าออกไม่ได้นะ แต่ว่าไม่เอาตัวออกมาเอง เพราะว่านกพิราบเป็นสัญลักษณ์ของอิสระ เขาสามารถออกมาได้ แต่เขาเลือกที่จะอยู่ในนี้ เลือกที่จะจมอยู่กับความทุกข์ ตื่นแล้ว แต่ว่ายังติดล็อกอยู่ ยัง เอาไม่ใช่ เกิดแล้ว เนื้อคู่ของท่านนั้นเกิดแล้ว แต่ยังติดบล็อกอยู่ ยังล็อกตัวเองขังตัวเองอยู่ใน ความคิด ยังไม่ปลดล็อกตัวเองออกมา ยังไม่ปลดปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ มีความดื้อ มีความดิ้น มีความหนี มีความกลัว กังวล กับสิ่งที่ไม่รู้ สิ่งที่หลังจากนั้น สิ่งที่ไม่ชัดเจน มีความกลัว มีความกังวล กับสิ่งที่ไม่ชัดเจน เทียนดับมันก็ทำให้มองไม่เห็น มีความมืดบอดอยู่ เทียนดับทำให้มองไม่เห็นใช่ มีความมืดบอด เหมือนกับยังไม่เห็นแสงสว่าง เห็นแสง เห็นธรรม เห็น อ๋อ ร้อนร้อน อารมณ์ร้อนด้วย รีบตัดสินใจ หุนหันพลันแล่น โอ้ย ผมมองว่า เนื้อคู่คุณเป็นอย่างไรนี่ผมว่าน่าจะเจอกันแล้ว แต่ว่ามีเหตุให้เลิกกันไป มีเหตุให้แยกย้ายกันไป เพราะว่าระดับพลังงานไม่เหมือนกันเลย คือของเจ้าของคลิปนี้คือเป็นผู้ให้ พลังงานผู้ให้พร้อมดูแลพร้อมอุ้มชูพร้อมแบบ พร้อม service ทุกอย่าง คุณสมบัติแฟน ที่ดี <laughs> หรือเปล่า ใช่ หมายถึง ก็คือแบ่งปันดูแลให้ความสบายใจให้พื้นที่ข้างรัก แล้วก็อุ้มชู คือ support ไม่ไหว มากกว่านี้ไม่ได้แล้ว แต่ในความของเขา เขายังมีความมืดบอด ยังมองไม่เห็นสิ่งที่คุณให้ ยังขังตัวเองอยู่ในความคิดกังวล หนีคุณ กลัว อารมณ์ร้อน รีบ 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 รีบตัดสิน รีบโวยวาย รีบหัวร้อน รีบขึ้น รีบระเบิด ไปไหน นะ ก็อาจจะเลิกแล้ว เลิกกันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือว่าอาจจะลองไปคบคนอื่นดู <laughs> ไปลองดูว่า จะคนอื่นจะดีกว่าไหมนะ ประสบการณ์จากคนอื่นจะดีกว่าไหมนะ ไปลองดูอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถ้าในความเป็นจริงแล้วน่ะ ถ้าลองไปคบคนอื่นดูแล้ว ลองไปกินคนอื่นดูแล้วน่ะ เราไม่มีทางโอเคหรอก หมายถึงในความเป็นมนุษย์อะเนาะ แต่เชื่อไหมว่า อ๋อ ถ้าเป็นคู่กัน ถ้าเป็น ไม่หรอก ไม่น่า ไม่ใช่ ผมว่าไม่น่าใช่เหตุผลที่ไปลองคบคนอื่น เป็นความ ช่วยเหลือ เป็นความยื่นมือมาช่วย อาจจะ เพราะว่าถ้าเป็นคู่จริง ถ้าถูกลิขิตมาจริง ถ้าเป็นเนื้อคู่กันจริงๆ จะไม่ผิดศีลธรรม จะไม่แย่งของคนอื่น จะไม่ทำอะไรที่ มันผิดจารีต หมายความว่ามัน <laughs> หมายความว่า ใช่ เพราะว่าถ้ามันเริ่มผิดเนี่ย มันไม่มีทางมีความสุขครับ เพราะฉะนั้นอาจจะถ้าเขามืดบอดอยู่ เขายังวิ่งหนีคุณอยู่ เขายังไม่เข้าใจในสิ่งที่คุณเป็นนั้น อาจจะมีคนมาช่วยสมานความสัมพันธ์ ทำให้เขาเข้าใจ ทำให้เขาตื่น ทำให้เขานั้น เห็น อาจจะต้องมีคนยื่นมือเข้ามาช่วย เป็นกาวสมานใจ ต่างๆ เพราะว่าคุยกันสองคนไม่เข้าใจ เพราะมันระดับพลังงานต่างกัน ระดับการตื่นรู้ต่างกัน หรือว่าความคิด ต่างกัน อีกคนนึงคิดลบ อีกคนนึงบวก มันก็เลยคุยกันไม่เข้าใจ เพราะคนบวกจะไม่คิดร้าย พอไม่คิดร้ายปุ๊บเนี่ย คนบวกจะไม่เข้าใจเลยว่าเจ้าของคลิปเนี่ย จะไม่เข้าใจเลยว่าเขาเป็นอะไร เขา เห็นอะไรแล้วเขารู้สึกไม่ดี เพราะว่าสำหรับเราใดๆนั้นเราก็มองเป็นเรื่องเป็นโอกาสเป็น อะไรที่มันแบบไม่เป็นอะไร แต่ว่าพอสำหรับเขาที่เป็นคนคิดลบเนี่ย พฤติกรรมเล็กน้อยนั้นของเรานั้นใดๆก็คิดได้ไปทั่วว่าอาจจะเป็นเรื่องไม่ดี อาจจะทำอะไรไม่ดีมา อาจจะมีพิรุธ อาจจะไปทำอะไรไม่ดีมาก็เลยมาทำดี เพื่อกลบเกลื่อนใดๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ระดับพลังงานมันต่างกัน ทำให้ความคิดไม่เหมือนกัน เพราะความคิดไม่เหมือนกันมันก็คุยต่อกันไป ลำบาก ทำให้อาจจะได้แยกกันไปเติบโต อาจจะได้ห่างกันไป เลิกลากันไป ว่ากันไปนะฮะ ก็ถ้าเป็นเนื้อคู่กันผมก็เชื่อว่าจะ ได้กลับมา reunion กันเนาะภาษาจิตวิญญาณ reunion ได้กลับมาเจอกันใหม่ ได้กลับมาปรับความเข้าใจกันใดๆนะครับ ขอให้ไพ่แนะนำหน่อยว่า หลังจากนี้จะเป็นอย่างไร หรือว่าเจ้าของคลิปจะต้องทำอย่างไร นะฮะ อ๋อ พ่อมาพระพิฆเนศมาก็ อ๋อผมตีได้อย่างเดียวเลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็คือพ่อมาก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ อวยพรคล้ายกับกำหนดไว้แล้วว่าคุณเป็นคู่กันแล้วนั้น เป็นเนื้อคู่กันแล้วนั้นมันไม่มีทาง หลุดกันไปได้นะฮะ ปิดตาข้างหนึ่ง เห็นเหมือนไม่เห็นได้ยินเหมือนไม่ได้ยินเจอเหมือนไม่ได้เจอ เราลองลดระดับความ รู้สึกของเราลงครึ่งหนึ่งหมายถึงว่าเขาพูดอะไรมาหรือว่าเขาโยนอะไรมาเราอาจจะธรรมดาเราอาจจะตอบเลยหรือว่าเราอาจจะ acting แบบว่า ทุกอย่างตอบสนองเขาทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยฮะเลยทำให้ มันแย่ ลองแกล้งทำไม่ได้ยินแกล้งทำไม่เห็นดูบ้างบางเรื่องบางอย่างบางอารมณ์บางโมเมนต์เนาะไม่ต้องแบบตอบกลับไป 100% จะทำให้ดีขึ้น นะฮะแล้วก็ อะไรอีก แนะนำชี้นำกันไปในทางที่ดี ทางกุศลทางที่ เป็นมงคลเนาะชี้นำกันไปในทางที่ดีหมายถึงด้วยใจที่ปรารถนาดีพากันไปทำแต่ในสิ่งที่ดี ชวนไปทำสิ่งที่ดีขอให้สบายใจปล่อยนกปล่อยปลา ปล่อยหมาปล่อยแมว พากันไปทำบุญ นะฮะออกพรรษา ถึง โอ้ย เป็น ผู้ที่เห็นผู้ที่ได้ยิน แต่ไม่ทำอะไร หมายถึงว่า เจ้าของคลิปอาจจะต้องนิ่งบ้าง ขอให้เชื่อขอให้มั่นใจ คือไม่ต้องพยายาม เกินไปพยายามรักษาเกินไปหรือพยายามจะ offer พยายามจะนำเสนอพยายามจะ ยื่นข้อเสนอเขามากเกินไปเกินความจำเป็นทำให้เขานั้นกลัวหวาดระแวงแล้วก็วิ่งหนีโมโหใดๆนะครับหรือว่า วันที่เขาอารมณ์ไม่ดีวันที่เขาหัวร้อนนั้นวันที่เขาโมโหนั้นเราอาจจะเห็นได้ยินแต่ไม่ทำอะไรเหมือนดูทีวีดูละคร ไม่ต้องตอบสนองปิดหูปิดตา วันหนึ่งที่เขา ชี้นำไปในทางนี้วันหนึ่งที่เขาตื่นแล้วเขาปล่อยตัวเองเป็นอิสระเขาจะ เข้าใจ การที่เจ้าของคลิปนั้น ช่วยอีกคนหนึ่งให้ เห็นธรรมให้ตื่นรู้ให้เป็นคนที่ดีขึ้นให้เขานั้นมีความสุข มากขึ้นนั้น ก็เป็นบุญของเจ้าของคลิปด้วยเหมือนกัน นะฮะก็น่าจะประมาณนี้ ค่อนข้าง ก็ มันก็ง่ายนะหมายถึงในสิ่งถ้าเกิดมองกันแบบนี้ ในความเป็นเขาก็ปล่อยให้เขาเป็นไปเราก็อยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆมีความสุขในส่วนของเราดูรับผิดชอบตัวเองในส่วนของเรา ไปเรื่อยๆวันหนึ่งเขาก็จะเห็นและเข้าใจเอง แล้วเขาก็จะรู้ว่าการที่ทำแบบ นั้น หรือการที่ทำไม่ดีกับคนรักกันนั้นมันไม่มีประโยชน์อะไรเลย นะฮะ ดีจัง หมดแล้วเหรอ ขอ อันนี้ผมเปิดไพ่ Oracle นะครับผมไพ่แสงสุขก็ชัดดี ตอบชัดดี น่าจะประมาณนี้หัวข้อคลิปคือ สำหรับคนโสดเนื้อคู่ของคุณเป็นเช่นไรเนื้อคู่ของคุณเกิดหรือยัง ถ้าคุณเป็นคนโสด เขาเกิดแล้วคุณมีเนื้อคู่นะฮะแต่สำหรับผู้ที่ได้เข้ามารับชมคลิปในวันนี้นะครับคุณมีเนื้อคู่แต่ คุณยังไม่ แข็งแรงหรือยังไม่มีกำลังมากพอที่จะ ดูแลเขา หรือเรายังไม่แข็งแรงทางความคิด ยังไม่พร้อม เลยทำให้ยังไม่ได้เจอกัน เพราะถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้เจอกันแล้ว เขาเรียกอะไรอ่ะ เจอกันแต่ว่าอีกคนนึงก็เป็นนิสัยอีกแบบนึงอีกคนนึงก็เป็นนิสัยอีกแบบนึงเหมือนกับคล้ายๆกับว่ายังเจอโลกมาไม่เยอะยังไม่พร้อมยังเจอความรัก ยังไม่เคยเจอความรักไม่ดีเหมือนกับยังไม่เคยทุกข์ก็เลยไม่รู้จักความสุข ยังไม่เคยเจอรักที่ไม่ดีก็เลยไม่รู้จักคุณค่าของรักดีๆ เลยทำให้ยังอาจจะยังไม่ถึงเวลาเลยทำให้ยังไม่ได้เจอกัน แต่ ถ้าคุณนั้นเป็นคน ถ้าคุณนั้นได้เจอกับคนที่คุณคิดว่าใช่แล้ว แต่ว่า ตอนนี้มีปัญหากัน เพราะว่า ระดับพลังงานคนละอย่าง เขายังไม่ตื่น เขายังมืดบอดอยู่ เทียนดับยังมืดบอดอยู่ ยังมีความกังวล ยังมีความกลัว แล้วก็ยังมีความอารมณ์ร้อนอยู่ ยังมีความอัตตาอยู่เยอะ นะฮะ อาจจะต้องใช้คนกลาง ช่วยสมานหนึ่ง แล้วก็แน่นอนเป็นเนื้อคู่ของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรกำหนดมานะฮะ ในความเป็นเขานั้น สิ่งนิสัยที่ไม่ดีของเขาในยามที่เขายังไม่ตื่นรู้นั้น ขอให้เรานะ ขอให้คุณ นะครับ อย่าใส่ใจ หมายถึงว่าเห็นก็ทำเหมือนไม่เห็นบ้างบางที ได้ยินก็ไม่ต้องไปเอาความหรือเก็บมาคิดทุกคำที่เขาพูด ขอให้สบายใจ วันหนึ่งที่เขาปล่อยตัวเองเป็นอิสระ เขาจะเข้าใจ เขาจะกลับมาง้อคุณเอง ขอให้คุณนั่งสบายใจ ทำการงานของคุณต่อไป เพื่อที่วันที่เขากลับมานั้น เราจะได้พร้อมที่จะดูแลเขา ดูแลซ่อมบำรุง ความรักของเรา การท่องเที่ยว การผ่อนคลาย คือถ้าคู่กันแล้วมันก็ไม่แคล้วกันอย่างโบราณเขาว่านะฮะ ก็ขอให้สบายใจ ขอเป็นกำลังใจให้ คู่รักที่ อาจจะคุยกันไม่เข้าใจ หรือเป็นกำลังใจให้คนที่ยังไม่เจอเนื้อคู่นะครับ เมื่อวันหนึ่งที่คุณครบพร้อมนะครับ ท่านพ่อนี้จะ ส่งให้เอง <coughs> โอเค ก็ขอขอบคุณ ผู้ชมทุกท่านนะครับผมที่ดูมาถึงจน ตอนนี้นะครับผมก็ มีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไป แล้วก็กดไลค์กดแชร์ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ เพื่อที่ จะได้ ส่งพลังผมจะได้มีกำลังใจส่งพลังบวกออกไปให้ แก่ผู้ที่ต้องการผู้ที่ มีพลังงาน ตรงกันนะครับผมได้เผื่อจะเป็นแนวทางหรือว่า คลายทุกข์แม้เพียงน้อยผมก็จะชื่นใจนะครับ ก็ขอขอบคุณครับ วันนี้ก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ